สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มามาดูแท่น N-Tech นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งส่งมาถึงนะครับ อันนี้งานแก้ไข อันนี้ให้ดูตั้งแต่ก่อนแก้ไขเลยนะครับ อ่า เปิดฝาช่างอาม
หูก็เบี้ยว
แกะน็อตเสร็จแล้ว หูเบี้ยวนะครับ อันนี้เบี้ยวเพราะขนส่งนะครับ ลูกค้าแพ็คมาไม่ดีเองนะครับ จะมาโทษผมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะลูกค้าแพ็คมาก็มีส่วนนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆเลย
งาม
ฝุ่นเคอะ
อ่ะแบบน้ำแล้ว
โอ้แดง สีแดงเลยนะครับ อันนี้สเปคเดิมๆที่ลูกค้าเอามา
พัดลม
พัดลมก็หลุดด้วยเนี่ยพัดลมหลุดก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเลย โอเค เดี๋ยวมา on ไฟดูว่ายังอยู่หรือเปล่า
อ่ะเสียบปลั๊กนะ
เพราะทุกแท่นนะครับที่ลูกค้าส่งมาผมจะเช็คก่อนนะครับ ผมจะเช็คก่อนว่า switching ยังปกติดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า switching ไม่ on ผมก็จะแจ้งลูกค้าไปนะครับ
มิตีลี
อันนี้ switching ไม่ on นะครับ แสดงว่า switching ก็มีปัญหานะครับ switching ก็เสียแล้ว มาเช็คฟิวส์ ฟิวส์ฟิวส์ก็ขาดด้วย แสดงว่า class D น่าจะพังก่อน แล้วก็อาจจะใส่ฟิวส์ซ้ำไปหรือเปล่าทำให้ switching มันมองเท่งไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ช่างอาร์มก็จะ cleaning ให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาโมนะครับ แก้เมนบอร์ดนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วก็ แก้ไขจุดต่างๆที่บกพร่องนะครับ แล้วก็แก้พัดลมด้วยนะครับ อันนี้ cleaning cleaning ก็
ตัวนี้ตัว
cleaning ก็ cleaning ให้อยู่แล้วนะครับ cleaning ผม cleaning ให้ทุกแท่นอยู่แล้วนะครับ
ดัดหูเฮ็ดดีไปเลย
อันนี้ให้ดูสภาพ อันนี้ก่อนแก้ไขนะครับ เดี๋ยวแก้ไขเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไปสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ วันนี้มาพร้อมกับแท่น N-Tech นะครับ N-Tech สามพันหกร้อย นะครับ ก็ remap step เดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรมาก <laughs> เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แท่นนี้เป็น class D เป็นรุ่นใหม่นะครับ class D ลงตัวใหม่เป็นของทางร้านนะครับ ตัวนี้มีป้องกันสายช็อตนะครับ สายช็อตไม่พังนะครับ รองรับสองโอห์มนะครับ MOSFET ก็เบอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เบอร์ทนกว่าเดิมนะครับ ส่วน switching ก็ยังเป็นตัวเดิมของ N-Tech นะครับ แต่ class D มีใบอัดในตัวนะครับ ใบอัด on board นะครับ ก็เลยใบอัดตัวเดิมก็เลยถอดออกนะครับ ไม่ได้ใช้เพราะใส่ไว้เดี๋ยวก็จะช็อตกันอีกนะครับ ก็เลยเอาออกดีกว่านะครับ ส่วน balance input ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ balance input เป็นของ N-Tech นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนพัดลมก็แก้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียงที่เบาๆนี่ก็คือแก้แล้วนะครับ ส่วนจุดหลวมต่างๆ ก็หยอดกาวให้ใหม่นะครับ จุดไหนหลวมก็หยอดกาวให้นะครับ ตัวไหน
เดี๋ยวเก่าแล้วเฮ็ดหยัง
ไม่ดีก็ทำให้นะครับ แล้วก็ cleaning ฝุ่นในแท่นให้นะครับ แล้วก็สีฝาหลังก็ทำให้ใหม่หมดนะครับ step นี้นะครับโม step นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ราคา สามพันหกร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ส่งกลับด้วย รวมค่าส่งกลับเบ็ดเสร็จนะครับ สามพันหกร้อย นะครับ ทั้งแก้พัดลม ทั้งค่าโมดูล ทั้งค่าแรงช่างนู่นนี่นั่น พร้อมประกันนะครับ การรับประกันนะครับ ประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ รับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ เฉพาะโมดูลขยายนะครับ ไม่เกี่ยวกับ switching นะครับ นอกจากจะเป็นเคสที่ว่าซ่อม switching ไปนะครับ คนละกรณีกันนะครับ ต้องดูเป็นเคสเป็นเคสเป็นกรณีไปนะครับ ตัวนี้ก็มารีวิวให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นของ พี่ แท่นนี้เป็นของพี่สราวุธนะครับ อยู่ทางขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ตัวนี้ส่งไปนะครับ เดี๋ยวจะส่งกลับแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแพ็คของนะครับ เดี๋ยวมา test กันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะ อาจจะเลยกำหนดส่งสักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมจะได้ test dummy load ก่อนก่อนจัดส่งนะครับ ก็คือจะได้ลดโอกาสของความผิดพลาดนะครับ จะได้ลด ปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าเกิดปัญหาก็ให้อยู่ที่มือช่าง เดี๋ยวช่างแก้ให้จบแล้วค่อยส่งนะครับ ก็คือเอาเช็คชัวร์ดีกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวเด้อ